ที่จะพระ
วัดท่าการ้อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีสิ่งโดดเด่นคือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นามว่า หลวงพ่อยิ้ม หรือพระพุทธรัตนมงคล ซึ่งมีพระพักตร์เมตตายิ้มแย้ม สร้างสมัยอยุธยาตอนต้น และมีตลาดน้ำด้านหลังวัด เปิดเสาร์อาทิตย์ มีอาหารและบรรยากาศร่มรื่นริมน้ำ จุดเด่นของวัดท่าการ้อง หลวงพ่อยิ้ม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างสมัยอยุธยาตอนต้น มีพระพักตร์ที่งดงามเปี่ยมด้วยเมตตา ตลาดวัดท่าการ้อง ตั้งอยู่ด้านหลังวัด เปิดบริการวันเสาร์และวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ขายอาหารหลากหลายมากมาย ความสวยงามและสิ่งอำนวยความสะดวก วัดมีการตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม ห้องน้ำสะอาดได้รับรางวัลระดับประเทศ บรรยากาศ วัดอยู่ท่ามกลางชุมชนอิสลามริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้ความรู้สึกสงบและมีเสน่ห์เฉพาะตัว สถานที่ตั้งอยู่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญมาเที่ยวมาชมมาสัมผัสกันครับ กราบไหว้พระทำบุญ เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง พักผ่อนหย่อนใจ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีห้องน้ำที่สวยงามและร่มรื่นมากครับ
ผมคุยเลยนะวันนี้โยม อนุโมทนาสาธุกับสามแม่ หมดความทุกข์เกิดจากดวงใจ ความทุกข์เกิดจากผู้ ก็เชิญนะหนูๆน้องๆที่ยังไม่ได้ไปกราบบูชาขอ วัตถุโบราณสถาน โบราณวัตถุต่างๆรอบๆอุโบสถนิยมอยากจะไปชมเรียนเชิญ ฉะนั้นนี่ถ้าเราขาดร่มขาดเงาเราก็ทุกข์จะหมดความสุขทุกข์ระทมสุดหม